สวัสดีค่ะ วันนี้เราเข้าสวนนะคะ มาตัดกล้วยไม้กันค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ เทศกาลปีใหม่มาแล้วค่ะ ออเดอร์ปังๆเลยค่ะ เริ่มตัดวันนี้วันแรกนะคะ ก็ช่วงนี้ออเดอร์มาแล้วค่ะ ออเดอร์ปีใหม่นะคะ คิดว่าน่าจะหมดสวนนะคราวนี้ เพราะว่าจองไว้นะ น้องก็บอกจองไว้ยี่สิบเก้า สามสิบเยอะมาก แล้ววันนี้ก็วันที่ยี่สิบเจ็ดเองนะคะ ก็เริ่มตัดแล้ว น้องก็บอกว่าเดี๋ยวจะไม่พอปีใหม่นะ ผมรับออเดอร์ไว้ มีแน่นอนนะ มี มีค่ะ ก็ช่วงนี้นะคะ อากาศก็ยังเย็นนะ แต่กล้วยไม้เราเนี่ย เออไม่ค่อยใบแดงนะคะ ส่วนมากถ้าอากาศเย็นจัดกล้วยไม้จะใบแดงนะ เอ่อสังเกตจากปีที่แล้วใบแดงมาก แต่ปีเนี้ยใบไม่แดงด้วยการเราเอ่อบำรุงปุ๋ยเขาแล้วก็ใส่ยาบำรุงรากนะ ก็เลยทำให้กล้วยไม้เนี่ยไม่ค่อยแดงนะ ปรับสภาพได้ แล้วก็กล้วยไม้ก็ช่วงนี้เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ เพราะว่าอากาศเย็นมากเนาะ แล้วก็แดดก็น้อยไม่ค่อยมีแดด เราก็เลยหยุดการใส่ปุ๋ยลดแต่น้ำนะคะ เพราะว่าอากาศเย็นจัดอย่างนี้นะ เขาก็จะไม่กินปุ๋ย เราใส่ปุ๋ยไปก็เปลืองเปล่าๆนะคะ รอให้อากาศร้อนก่อนนะ แล้วเราจะกลับมาใส่ปุ๋ยเขาเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เราก็รดน้ำวันเว้นวันนะคะ เพราะว่าเราปลูกด้วยกระบะนะ เขาจะมีการชุ่มน้ำอยู่แล้ว ไม่เหมือนปลูกด้วยกาบมะพร้าว ถ้าปลูกด้วยกาบมะพร้าวจะต้องรดทุกวันนะคะ นี่นะพออากาศเย็นๆนะ แล้วมาร้อนนะ กล้วยไม้จะเป็นแบบนี้ เมื่อกี้เราเดินผ่านมานี่ เป็นแบบนี้ฝ่อ ถ้าอากาศเย็นแล้วมาร้อน เย็นจัดแล้วมาร้อนจัดนี่ กล้วยไม้จะเป็นสภาพนี้นะ ฝ่อ ช่วงนี้ก็ยังอากาศเย็นอยู่นะ แต่ว่าอากาศก็อุ่นขึ้นมาหน่อยนึง แต่เช้าๆก็ยังหนาวอยู่มากนะคะ แต่เราก็ต้องรดน้ำวันเว้นวันนะ กล้วยไม้ก็ตอนนี้มีออเดอร์จองแล้วนะ แต่ราคาไม่ต้องพูดถึงนะ ให้ตัดหมดสวนก็พอใจแล้วนะคะ เพราะว่าไม้ปลูกใหม่เราเริ่มออกแล้วนะ ออกแล้วก็สามารถตัดได้นะ นี่นะ ช่วงนี้เราก็จะรดน้ำอย่างเดียว ไม่มีการใส่ปุ๋ยกันเลย เพราะว่าเอ่ออากาศหนาวเย็นเนาะ กล้วยไม้ก็จะไม่กินปุ๋ย นี่ตรงนี้เป็นส่วนไม้ที่เราปลูกใหม่นะ ก็มีดอกแล้ว สามารถตัดขายได้แล้วด้วยนะ ตอนนี้ประมาณเจ็ดเดือนจะแปดเดือนแล้วนะคะ สิ้นปีนี้ก็จะแปดเดือนนะคะ มีดอกแล้ว แล้วก็ช่อยาวสีก็สวยนะ การที่เราบำรุงปุ๋ยเขาให้ต้นสมบูรณ์นะ ไม้ปลูกใหม่ก็จะตัดขายได้เลยนะคะ จะเป็นไซส์ไม้สั้นนะ อย่างอันนี้จะเป็นไซส์ไม้สั้น แต่เรายังไม่ได้ตัดบริษัทนะ รอให้ราคาขึ้นก่อนนะ แล้วเราจะเข้าบริษัทส่งออกนะคะ เพราะไม้เราเริ่มเต็มสวนแล้วอะถ้าขายตลาดอย่างเดียวไม่ทันนะคะ นี่นะคะ นี่นะ หน่อสามเริ่มแตกแล้วนะคะ ถ้าบำรุงดีๆ หน่อสามนี่จะได้ไม่ยาวแล้วนะ ช่วงนี้เราก็จะใส่ปุ๋ยก็ฉีดยาโรคไอ้ฮวบที่เราเอ่อเจออยู่ก็เบาลงแล้วนะคะ ด้วยการเราเก็บดอกที่เป็นโรคนะคะ ออกไปนะ ถ้าเราไม่เก็บนะเขาก็จะลามไปทั่วสวน เพราะว่าตัวเขาเนี่ยเป็นตัวเล็กๆกระโดดไปได้นะ ยิ่งยิ่งอากาศหนาวลมแรงๆอย่างเงี้ย ยิ่งไปเร็วมากนะ เราเก็บทุกวันเลย แล้วเราก็ฉีดพ่นยานะคะ ตอนนี้ก็เอ่อเบาลงแล้วนะ แล้วก็จวนจะหายเป็นปกติแล้วนะคะ นี่นะคะ อากาศหนาวนี่ ดอกกล้วยไม้เราจะเป็นอย่างนี้ หนาวเย็นนะ เดี๋ยวว่าแต่ต้นไม้เลย คนเราเนี่ยสุขภาพยังแย่เลยนะคะ อากาศหนาวเย็น มีเจ็บคอเป็นไข้นะคะ ช่วงนี้เราก็ไม้เล็กเราก็กำลังออกดอกเยอะเลย ทันเทศกาลตรุษจีนแน่นอนนะคะนี่กำลังออกเป็นฝักเลยนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นไม้เล็กหมดเลยนะคะ ไม้เล็กของเราก็ประมาณหกไร่นะ ส่วนไม้ใหญ่แค่สี่ไร่เท่านั้น ก็รอ หวังว่าปีนี้ราคาจะเฮงเฮงปังปังเหมือนปีที่แล้วนะคะ เอาละค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ